กราบสวัสดีแฟนมวยไทยทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน รองคู่เอกนะครับของศึกเพชรยินดีพายทีวีนะครับเป็นฝั่งแดงชามะนาว พบกับฝั่งน้ำเงินนะครับเจมส์ศักดิ์ ตอนนี้เลทอยู่ที่ ฝั่งแดงนะครับถึงสองช่วงตัวกันเลย เวทนี้เวทใหญ่เลยร้อยสามสิบอาวุธหนักแรงกันทั้งคู่โอ้ ไปนี่เสียงดังลั่นเลย รับเจมส์ศักดิ์ เป็นฝ่ายเดิน โอ้ย มองว่าคู่นี้ไม่แน่อาจมีนับมีน็อกกันนะครับ มวยฝีมือลูกหนักก็มีกันทั้งคู่ โอ้ยฮุกขวา ของเจ้าเจมส์ศักดิ์ โอ้จอยาง โอ้ยแข้งขวา บอกเลยคู่นี้นี่ประมาทพลาดมานี่อาจถึงนับถึงน็อกได้เลยทีเดียว โอ้ยดูแข้งขวาของชามะนาว โอ้ยเจมส์ศักดิ์หยุดไปเหมือนกัน โอ้โห เตะกระเด็นเลยชามะนาว โอ้ย โอ้ย โอ้ยไม่บังอย่างนี้แย่เหมือนกันนะครับเจมส์ศักดิ์ รับอย่างนี้ไม่ดี โอ้ยยันออกไป โอ้ย โอ้โห โอ้ย อืมเดินไปยังไงก็โดน เหลือเวลาอีกสามสิบวินะครับของในช่วงสุดท้ายของยกที่สาม โอ้ยจ่อยาง โอ้ย พยายามเดินครับเจมส์ศักดิ์ โอ้ขวา เอาละครับเรามาชมกันต่อในยกที่สี่ เหล่ก็ยังอยู่ที่ฝั่งแดงนะครับเจ้าชามะนาว ถึงหกหนึ่งกันเลยทีเดียว โอ้ย เจมส์ศักดิ์ก็ยังคงเดินอยู่ โอ้ยแต่เดินเข้าไปโดนอย่างนี้ก็ไม่ดีเหมือนกัน ดูวงในกันบ้าง แหมไม่ยอมปล่อย อืมโอ้ย มีต่อยลำตัวครับเจมส์ศักดิ์ โอ้ย โอ้โดนท้องมีช้าลงเหมือนกันชามะนาว โอ้ย โอ้ย อ้าว โอ้ โอ้ย ดูเหมือนเริ่มจะช้าลงนะครับเจ้าชามะนาว อืมโดนลำตัวไปก็มีออกอาการให้เห็นบ้าง โอ้ ตัดล่างไปก่อน โอ้ยลำตัว แอบเน้นลำตัวครับยกนี้ อืมลำตัวจ่อยางเจมส์ศักดิ์ โอ้ยชามะนาวก็สวนแข้งคืนไป อืมแข้งขวาโอ้ยสวนจ่อยาง เหลือเวลาอีกสามสิบวิครับของช่วงยกที่สี่ โอ้ย เดี๋ยวขาหน้าโดนแข้งซ้ายคืนโอ้ย รับอย่างนี้ไม่ดีนะเจมส์ศักดิ์ อืม โอ้เสียหลักเสียหลัก เอาละครับเรามาดูกันในยกสุดท้ายนะครับผม รองคู่เอกในศึก เพชรยินดีแอปไฟทีวีนะครับ นี่ไปแพงแล้วอยู่ที่ฝั่งแดงชามะนาว ร้อยละบาทกันเลยทีเดียว ก็เล่นไม่บังเลยครับก็ตามเนี้ย รับแข้งรับเข่าอย่างเดียว พยายามเดินเจมส์ศักดิ์ ต่อยลำตัว โอ้ไฟนี้มาไม่ค่อยดีนะครับเจมส์ศักดิ์ มี หลายช็อตที่ทำได้แต่ก็ไม่ทำ แล้วก็รับอาวุธเยอะเกินไป โอ้โชว์แล้วชามะนาวดูเหมือนจะมั่นใจมากเลย ถือว่าโชว์ได้ดีครับสำหรับเจ้าชามะนาวในไฟนี้ โอ้ยกนี้ออกมาโชว์เลยเก็บอาวุธอย่างเดียว เจมส์ศักดิ์ก็เหมือนไม่เอาแล้ว น่าจะยอมแล้วครับ เหลือเวลาประมาณหนึ่งนาทีนะครับของในช่วงยกสุดท้าย มาผิดคาดผิดฟอร์มเลย เจมส์ศักดิ์แน่ ดูช้ากว่าฝ่ายแดงชามะนาวไปเยอะเลย แต่ก็ดูอย่างนี้แล้วเหมือนชามะนาวรูปร่างจะได้เปรียบกว่านะครับ สูงยาวกว่า รูปร่างดีเลยทีเดียวสำหรับเจ้าชามะนาว แล้วครับก็ จบลงไปแล้วสำหรับ รองคู่เอกนะครับ ในศึกเพชรยินดีและพายทีวีนะครับ ฝ่ายแดงเจมส์ศักดิ์ โอ้โหเหมือนจะรู้ผลเลย ลงทีวี ลงเวที ลงเวทีไปแล้ว อ่ามาดูการชูมือนะครับกรรมการท่านสุดท้ายแน่นอนครับ ชูมือไปที่ฝั่งแดง ชามะนาวนะครับผม ชามะนาวสันติอุบลนะครับ รับชัยชนะไป เอาชนะคะแนนเจมส์ศักดิ์น้ำจิ้มดาบรันสารคามไปได้ นะครับยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้ครับ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ